1 นาทีกับกปถ.
ในช่วงภาวะน้ำท่วมในหลายพื้นที่ในขณะนี้เจ้าของรถจำนวนไม่น้อยต้องขับรถผ่านที่น้ำท่วมขังสูง ภายหลังจากขับรถลุยน้ำแล้ว เพื่อความปลอดภัยผู้ขับขี่ต้องกำจัดน้ำออกจากชิ้นส่วนที่มีน้ำซึมเข้าไป โดยบริเวณที่ต้องดูแลมากที่สุดคือไดสตาร์ทให้ทำความสะอาดโดยการดับเครื่องยนต์แล้วสตาร์ทประมาณ 2-3 ครั้ง เพื่อรีดน้ำออก หรืออาจใช้วิธีดึงสายคอยออกก่อนสตาร์ทเป็นช่วงช่วงละไม่เกิน 5 วินาที หลังจากขับรถลุยน้ำแล้วไม่สามารถเข้าเกียร์ได้ แสดงว่ามีน้ำเข้าไปในชุดคลัตช์ให้แก้ไขโดยเข้าเกียร์ค้างไว้ แล้วสตาร์ททันที หากยังไม่ได้ผลให้ใช้วิธีเข็นลงจากที่สูง แล้วค้างเกียร์ไว้ แรงกระชากจะทำให้ชุดคลัตช์หายเป็นปกติ ตลอดจนต้องตรวจสอบน้ำมันเบรก กระบอกลูกสูบ ลูกยาง ว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานหรือไม่ด้วยค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม